สี่
บอได้ซี่มือแล้ว <laughs> เอ ซี นะครับ เอ ซี ไปลูกไป บ่มีดอกระดับเราแล้ว
ไปโซล่า
มีแต่สู้ <laughs> เดี๋ยว บ่สู้นะครับหวานขึ้นดีแฮงมือนี้เป็นยังไง โอ้ย โอ้ย เฮ้ย
ไฟเดี๋ยวไฟเจ้าตัว
อ้าวต่ำแล้วนะครับเตี้ยลงมาแล้วนะครับนี่ใกล้ๆครับผมจมเลยครับนี่
ทวงบ่ได้บ่ ไฟขึ้นดีอยู่
ไฟ โบกนี่ทีน้ำหนักไปทางหัวนะครับ
จมจม
ครับผม
ได้เพิ่ม
เบาแต่มันเบา
เพิ่มอีกก็ได้ เพิ่มอีกก็ได้ เห็นว่าเขาจะไปน้ำหลายได้เขาจะไปน้ำได้กันเพิ่มอีกเขาจะไปน้ำนี่
อยู่ฟ้าเป็นลายๆนะครับ เอาหัวทางซ้ายหางทางขวานะครับ เข้าฟ้าแจ้งนะครับเมฆแจ้งสีขาว
ไปแต่มือฝนตก หลายมือที่มือ
บักซาลี่บักซาลี่
ข้างล่างนั่นเป็นฟ้าขีดสีฟ้าเป็นเส้นนะครับ
ซาลี่บักมือบักปืด
ถ้าเมียไปออกหลงไปก็ตูง่ายหรอก
ไฟอยู่ฟ้าเส้นเป็นขีดต่างๆนะครับสีขาว
เป็นมาอย่างเอาไฟมา
อืด
ดับเลย
อืดดึบ
ผมมีแค่กระจุดเขาไล่ตี
ผมไฟหางเขาเทพอีหลีวะเดาแงบเดาแงบ
เอาเดาเด้อ
อย่าเสียไหนขี้ขาดฟัง
เอาเห็นต้นไม้แล้วนะครับ
เออน่า
แรง
เสด็จ
เออป้ายเผา
ครับ อยู่บนต้นมะพร้าวด้วยครับเด้อ เข้าต้นมะพร้าวไป
ไปไม่ไป หัวสุดท้าย
ตึง ร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ